พร้อมให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้ววันนี้กับ The New C-Class รถยนต์รุ่นยอดนิยมขายดีตลอดกาลจาก Mercedes-Benz ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน Plug-in Hybrid ที่วิ่งไฟฟ้าได้ถึง 100 กิโลเมตร ให้คุณได้เป็นเจ้าของโปรโมชั่นดีๆก่อนใครกับโปรแกรม Star Choice ที่มาพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 5 ปี warranty พร้อมบำรุงรักษาอีก 5 ปี และพบกับฝ้ายได้ที่นี่ที่เดียวที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
ถ้าพูดถึงยนตกรรมระดับโลก คงหนีไม่พ้นรถยนต์ Mercedes-Benz S 350d Exclusive คันนี้ครับ มาพร้อมกับความหรูหราระดับ First Class ใกล้เคียงกับเครื่องบินโดยสารเลยนะครับ มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษฟรีประกันภัยชั้น1ถึง 5 ปี และค่าบำรุงรักษาถึง 5 ปีเช่นเดียวกัน พบกับผมได้ที่เบนซ์ตลิ่งชันครับ
SUV Size Compact ยอดนิยมตลอดกาลครองใจกลุ่มลูกค้าทุกเพศทุกวัยต้องรุ่นนี้ครับ Gla 200 โปรโมชั่นพิเศษจัดเต็ม ฟรีดอกเบี้ย 0%และประกันภัยชั้น 1 หรือเลือกผ่อนสบายๆ อุ่นใจด้วยโปรแกรม Star Choice ฟรี warranty ฟรีบำรุงรักษา ประกันภัยชั้น 1 เราให้นานถึง 5 ปี ต้องที่นี่ที่เดียวที่เบนซ์ตลิ่งชันครับ
หนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่รวมทุกความสมบูรณ์แบบไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์แบบสปอร์ตหรูหราเป็นเอกลักษณ์ อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีที่สร้างความสุขสบายแบบครบครันครับ คันนี้คือ Mercedes-Benz CLS 220d AMG Premium เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับทุกกลุ่มอาชีพ อีกทั้งยังมีประกันชั้นหนึ่งนานถึงสุดถึง 1 ปีครับผม
และมาถึงคันนี้นะคะสำหรับ Mercedes E 300e Avantgarde นะคะหรูแรงประหยัดค่ะ วันนี้นะคะมินมาพร้อมกับ 3 ทางเลือกนะคะ ทางเลือกที่ 1 นะคะ ส่วนลดสูงสุดนะคะสำหรับทุกกลุ่มอาชีพค่ะ ทางเลือกที่ 2 นะคะ warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทางค่ะ และทางเลือกที่ 3 ค่ะ โปรแกรมการบำรุงรักษา 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง และประกันภัยชั้น 1 ถึง 2 ปีค่ะ
หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ประหยัดน้ำมัน ขับขี่คล่องตัว ขับนอกเมืองก็ได้ ขับในเมืองก็ดี คงเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากคันนี้ A 200 AMG Dynamic ที่มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษ เลือกรับระหว่าง warranty สูงสุดถึง 5 ปี หรือแพ็กเกจบำรุงรักษาสูงสุดถึง 5 ปี พบกับหลินได้ที่นี่ที่เดียวที่เบนซ์ตลิ่งชันค่ะ
2 ประตูคูเป้หล่อใจดีสปอร์ตกทม ต้องคันนี้เลยครับ E 200 Coupe AMG Dynamic มาพร้อมกับส่วนลดพิเศษ และประกันชั้น 1 นาน 1 ปี ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ
โดดเด่นทุกการขับขี่ สวยสะกดทุกสายตา ด้วยดีไซน์สปอร์ตคูเป้ 2 ประตู กับ C 200 Coupe AMG Dynamic พร้อมรับข้อเสนอสุดเร้าใจ เลือกรับส่วนลดเงินสดสุดพิเศษ พร้อมประกันภัยชั้น 1 และพิเศษมากไปกว่านั้น เลือกรับ warranty ตัวรถ 5 ปี แบบไม่จำกัดระยะทาง หรือแพ็กเกจบำรุงรักษา 3 ปี ไม่จำกัดระยะทางเช่นกันครับ
หรูหราอย่างมีสไตล์กับรถ SUV Sport Coupe คันนี้ มาพร้อมกับความอเนกประสงค์แบบครบครัน กับเจ้า GLC 220d Coupe คันนี้ โปรโมชั่นพิเศษ รับประกันคุณภาพตัวรถยาวๆ 5 ปี หรือแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษา 3 ปี ไม่จำกัดระยะทางพร้อมประกันภัยชั้น 1 พบกันได้ที่เบนซ์ตลิ่งชันนะครับ